ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พบกับช่องยู่ยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า มาอีกแล้วเนี่ยเนาะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้นี่ทำคลิปทำกับข้าวสักเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆ เนาะ แม่นหยังดอก ขี้คร้าน <laughs> แล้วกินไม่ขี้คร้านเหรอคะ ยี่ก็ขี้คร้านคือกันจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่มีคลิปลงก็เลย อันหยังก็ต้องมากินจ้ะเนาะ <laughs> Enjoy eating เพื่อน นี่น้ำอ้อยของโปรดยู่ยี่เองเนาะ ชื่นใจ ชื่นใจ ยี่กินยังจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย <laughs> 3 ขวด 50 เพื่อน ใช้คนละครึ่งเนาะ <laughs> ก็เหลือ 25 บาท <laughs> 3 ขวด 25 บาท ใครจะไม่ซื้อ ยี่ซื้อแล้วเนาะ <laughs> หมดแล้วทีเนี้ย คนละครึ่งอันสุดท้ายของยี่แล้วเพื่อน Enjoy eating with ยี่ วันนี้จะมากินอะไรคะ เมนูเก่าแซ่บคือเก่าอยู่เนาะ <laughs> ไข่ต้ม หนึ่ง สอง สาม เช้ากลางวันเย็นเพื่อน <laughs> ยังมีกินทั้งวันกินแค่นี้แหละ โอ๊ย มูกไหล น้ำพริกปลาทูเพื่อน ทำเองนะเพื่อน ยี่ไม่ค่อยซื้อน้ำพริกกิน ยี่เคยกินซื้อแล้วมันบ่แซ่บเนาะ เขาตำยังไงไม่รู้หวานๆ นะ ยี่ไม่ชอบน้ำพริกปลาทูหวานๆ ผักก็สิมีอะไรนะเนาะ นี่ยอดมะระเพื่อนๆ นี่นะ ยอดมะระขี้นกกับผักอีหยังนะ ผักอีหลอกเนี่ยเนาะ โอ้ย ยี่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนาะ รู้แต่ภาษาเขมรเพื่อน <laughs> ภาษาเขมร ภาษาส่วยบ่ <coughs> อีหลอกบ่เด้ นี่ดอกขจรเพื่อน ลวกแล้วก็กินเนี่ยเนาะ หวานหวาน กินดิบได้ไหม ยี่ไม่รู้อยู่เนาะ ยี่ไม่เคยกินดิบ ยี่ก็กินแต่ลวกเพื่อน ดอกขจรเนาะ บักแตง บักเขือ เนี่ย หน่วยใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มเพื่อน โอ้ย มันจะเท่าแก้มยี่อยู่แล้ว <laughs> ยี่บอกว่า โอ๊ย ยี่ไปซื้อผักเมื่อวานนี้ บอกว่า โอ๊ย ทำไมมะเขือมันลูกใหญ่จัง <laughs> มันจะลูกใหญ่ไปไหน ก็เลยว่าจริงๆ น้องเพื่อนดู มันไม่ใช่เล็กนะ มันใหญ่มากนะเนี่ย คือมันเท่าลูกอะไรอะ มะกรูดนะเพื่อน เนี่ย ใหญ่กว่าลูกมะกรูดอีกนะ ใหญ่มาก ยี่ตกใจ โอ้ ปาติโท นี่คือบักเขือบ่ มันคือใหญ่แท้ ก็แต่ว่าอีหันละ ไข่ต้มอยู่เนาะ กินอันน้อยเดียว <laughs> เอามาใส่ในจานก่อน โอ้ย มื้อเช้ากลางเว็นเย็นในมื้อเดียวกันจ้ะเนาะ สำหรับยี่นะเพื่อน กินอันน้ำพริกนะเนาะ โอ้ย แซ่บหลาย กินบ่ ยี่ชิมแล้วเนาะ ยี่ชิมในครกแล้ว โอ้ย โอ้ย ว่าซั่น ก็คือน้ำลายนะ ยี่ชอบกินมากเลยน้ำพริก เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมจ้ะเพื่อนจ้า อย่าเอามานะ อย่าเอามา ยี่รีบไล่ให้ไปให้ไกลๆ เนาะ โอ้ย แม่ตกใจเบิด เนี่ย ยอดมะระขี้นกเพื่อน ผักไซใช่ไหม อร่อย ขม ขมเป็นยาเพื่อน กินเข้าไป ขมพอๆ กับสะเดาอะ กินได้ ยี่ไม่มีปัญหากับผัก เสียงแผ่นดินไหวบ่ยี่ เปล่าจ้ะ คอมเพรสเซอร์อันตู้เย็นอยู่เนาะ <laughs> มันทำงานดัง ยี่วางไม่บาลานซ์แน่เลย ต้องไปเอาอะไรไปรองขาตู้เย็นเนาะ เหมือนว่า อะไรอะ น้ำหนักไม่บาลานซ์อะ แต่มันก็ตัดของมันเองเพื่อน มันทำงานหนักเนาะ อาจจะซื้อของมาแช่ตู้เย็นเยอะไปมั้ง <laughs> อาทิตย์หนึ่งยี่ไปตลาดแค่ครั้งเดียวเนาะ ไปแค่วันพฤหัสวันเดียว โอ้ย ชิมดอกขจรก่อน อร่อยไหมเนี่ย หวานหวาน ผักอีหลอกของยี่เพื่อน ใครอยากเอิ้นหยังก็เอิ้นอยู่เนาะ ฮู้แต่ว่ามันกินได้ แซ่บๆ เอาไปลวกนะ ยี่เลือกลวกอันผักดอกขจรก่อน มันหวานเนาะ เสร็จแล้วยี่ก็ตามด้วยผักอันนี้เนาะ ผักอีหลอกน่ะ แล้วก็มะระอันลวกอันสุดท้าย เพราะว่ามันขมอยู่เนาะ อันยอดผักไซแหม เอ้ย <laughs> ชอบกินแบบเขียวๆ อย่างเพื่อนนะ เอ้ย แค่บิดผักก็เมื่อยแล้วเนาะ <laughs> เอ้ย เป็นว่า เนี่ย กินอย่างนี้เลย ป๊าด คนเสียชีวิต ไม่อยากเบิ่งเลย เที่ยงวันทันเหตุการณ์ กินไปเบิ่งทีวีไปนะ ทีวีอยู่ฝั่งพี่เพื่อนจ้ะ <laughs> ไม่มีใครอยู่กับยู่ยี่หรอก ยู่ยี่กับทีวีเพื่อน ทีวีกับโทรศัพท์มันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของยู่ยี่ มันไม่มีปากไม่มีเสียง <laughs> ยี่บ่นอะไรมันก็ไม่หือไม่อือเพื่อนจ๋า มันไม่พูดอะไร มันเป็นผู้ฟังที่ดีมากนะ ทีวีกับโทรศัพท์เนี่ยเนาะ แซ่บ อร่อยอะ ไม่ได้กินนานแล้วอะ อร่อยจริงเลยอะ <laughs> อร่อยจังเลยอะ <laughs> อร่อยลืมกินไข่ต้ม <laughs> นี่อาจจะใช้มือตุ้ยเนี่ย ใช้ช้อนเนี่ยด้วยเพื่อน เพื่อนบอกอีกินคนเดียว หวาน วันนี้ซื้อดอกขจรมาจะทำเมนูอื่นนะเนี่ย เอาไปทอดใส่ไข่ กินกับน้ำพริกกะปิ วันนี้ขี้คร้านละ ทอดไปทอดมาก็เลี่ยนเพื่อน เอามาลวกกินกับน้ำพริกปลาทูนี่แหละ แซ่บ <laughs> แซ่บคือกัน นี่จะตำไม่ค่อยให้ละเอียดนะเพื่อนๆ นี่นะ ตำแบบสะๆ พริกเป็นพริก หอมเป็นหอม กระเทียมเป็นกระเทียม <laughs> ปลาทูเป็นปลาทู ตำจนเละมันบ่แซ่บเลยเพื่อน ถ้าตำจนเละมันบ่แซ่บ ตอนเด็กๆ ยู่ยี่เห็นอยู่คนหนึ่งเนาะ ไม่รู้จักเขาไหมอะ ไปทำบุญที่ป่าอะไรนะ สำนักสงฆ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตอนนั้นเนาะ ไปกับแม่น่ะ นี่ก็ไปแผนกห้องครัวเขาอะนะ เห็นอันน้าคนนั้นเขาตำน้ำพริกเนาะ โอ้โห เพื่อนเขาตำจนละเอียดเลยอะ ละเอียดเหมือนน้ำยาขนมจีนอะ อย่างนั้นเลยอะ อร่อย ชื่นใจ ชื่นใจ เขาตำละเอียดมาก ละเอียดเหมือนน้ำยาขนมจีน พอใส่น้ำร้อนเข้าไปนะเพื่อนนะ โอ้โห เอาทัพพีคนนี่ โอ้ย เหมือนน้ำยาขนมจีน คือมันไอ้นี่ไปอ่ะ มันละเอียดไปอ่ะ ยี่ว่า มันบ่แซ่บ <laughs> ก็เลยคนมักมันอ่ะ อันนี้ไม่ชอบนะ <laughs> มันไม่ได้อรรถรสในการกิน เอา ก็กินแตงกวาตรงนี้โล่งเลยทีนี้นะ นั่นแหละ เช้ากลางวันเย็นนี่กินแค่นี้แหละเพื่อน มันเยอะนะ แค่นี้นะ มันเยอะนะสำหรับยี่นะ แซ่บแท้ ตอนอยู่บ้านนอกยี่กินประจำ มันขึ้นเอง มันตามธรรมชาติ ทั้งมะระ ยอดมะระกับอันนี้น่ะ ขึ้นเองหมดเลย ดอกขจรบ้านที่ไม่มี บ้านนอกนะ บ้านนอกที่ศรีเกษอะ ไม่มี มีแต่ผักอันนี้กับยอดมะระ ผักบุ้ง กระถินอะไรเงี้ย โอ๊ย เดี๋ยวนี้จะเอาอะไรไปรองขาตู้เย็นนะเนี่ย ก็ถ้าหยิบเอามือดันไปผลักมันไว้ปุ๊บ มันจะหยุดเลยนะ เหมือนว่าขามันไม่บาลานซ์อะ ขามันไม่เท่ากันหรือพื้นห้องไม่เท่ากัน <laughs> เออ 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 นี่มีข้าวต้มมัดด้วยนะ เดี๋ยวนี้จะไปกินต่อ หวานก็เป็นเบาหวานอยู่เนาะ ขมเป็นยา หวานเป็นเบาหวานเพื่อน <laughs> ไม่ใช่หวานเป็นลมนะ หวานเป็นเบาหวาน ขมเป็นยาเพื่อน <laughs> โอ๊ย ยากหลายก็ใส่มือเอาโลด จริงๆ กินข้าวกับมือได้เพื่อน กินเป็นนะ มันไม่ยากเลย แค่ใช้มือหยิบข้าวอะ ก็หวานดีอยู่เนาะ เดี๋ยวมองจมูกบานๆ นี่นะ ห้ามมอง ห้ามมองนะจ๊ะ ครับ หมดละ ไปจัดการตู้เย็นก่อน เอาสรุปไปได้กินมะเขือเหรอ กินเบาหวานผักมันเยอะมาก เอ้ย น้ำอ้อย อร่อย <laughs> ช่วงนี้โควิดงดกินข้าวร่วมกันเลยเพื่อนๆ ต้องกินคนเดียวจ้ะเนาะ โอ้ย แซ่บ ข้าวก็แซ่บ น้ำก็แซ่บจ้ะ อิ่ม <laughs> หมดแล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยนี่นะ จ้าเพื่อน สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปการกินอันป่นปลาทู ไข่ต้ม ผักต้มส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกับยี่ในคลิปต่อไป เห็นไหม เสียงตู้เย็นยี่ใกล้จะตัดแล้ว ยี่ไปจัดการมันก่อน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย